โอ้ยเนื้อสำหรับเฮ็ดส้มครับผม
ก้อยต้นโคโลคิเลแซ่ไว้พอดีคันสมแล้วแล้วเขาจังค่อยมากินแล้วพ่อนะ
ครับ
เอารุ่นไหนพ่อ
อัน เอาบางๆนะครับ
นี่เอาเอาเอาลูกเต๋าดีกว่า
เออเอาก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
อยากกินลูกเต๋าอยากกินลูกเต๋า
ซอยแซนบ่
จ้ะ
เอา ซอยแซ่ลูกเต๋าเอาผู้ชม
นี่ละ
นี่เอาแต่เนื้อล้วนๆบ่ต้องใส่เครื่องในหรอกแม่
เอาแต่เนื้อป่ะ
เออ
อ่ะตามใจตามใจแซ
รสจั ดๆหั่น่
บๆพอดีน้องคันสมเลยแล้วกะ
คอยมาจัดการมา
จ้ะพอดีกินเลย
เอา แช่เลือดไว้ให้มันเข้าเลือดเข้าอย่างเข้า
แซ่เลือด แซ่เลือดแซ่เพียไว้ก่อน นี่เพีย
อืมแช่เพียไว้นำ
ทางร้านเขาต้มเรียบร้อยเลยนะจ้า
อ่ะ เอาไปแช่เย็นไว้บัดนี้
แมนจ้าแมน นี่
ซอยแช่ซอยแช่เขาเอิ้นของแท้ของแท้
ให้มันเย็นสวยๆสอนสดโกโก้เบ้ยแซ่บ เรียบร้อยแล้วจ้า ไป ออเดอร์ส่งแล้วอันนี้ขายหน้าร้านจ้า ที่เหลือขายหน้าร้าน อ่า
ครับผมโอ้โหเฮ็ดสมแล้วกลับมาต่อตัวบาดเนี่ย
เอา เอา
แช่ไว้โดนแล้ว
ซอยกระโปกกระเบกแซ่ขึ้นมาปรุงซะหน่อยกันบัดนี้
อื ม จัดไปเลยแม่ จัดจัดไปเลย อือหือเอาครัวหลายๆเลย
ปั่นเรียบร้อย
เอาครัวหอมมือนี่
ของแท้โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะว่ายายนุ่งแซ่เปียใส่กับเลือดเรียบร้อยแล้ว
ของแท้เลยวะ อืม อือหือลูกเต๋าท่านผู้ชมเลย สดสดซาซิมิบ้านเฮา อืม เอา
ปล่อยมันสุดๆไปเลย
ปลาตัว สุดๆเลยมันบ่
แม่นจ้ะ สุดๆไปเลยว่าสันว่า
เอา
นี่แล้ว
เอาซิมเบิ่งมันได้ยัง เข้าเครื่องเข้ามีหรือยัง
เขาเครื่องเขามีโอ้จนว่า เย็นสวยสวย
มันมันเย็นเลย
อืม
สุดยอดเลยบ่
สุดยอดเลยพ่อ
อืม
นี่ละอำลำเพีย จ้า
จ้า
โอ้ยอันยายจุมาพอดีผมก็ถอยแล้วครับผม
ไปธุระมา
เออ
ให้
อ้อพ่อพอเขาเสยมา
เออ
ให้สองสาวคนลุยกันเลยบ่เนี่ย
โห
เออ
นวลนวลนวล
เออ
อุ้ย
อืม
นั่นซ่อนยุ่งขังจัดไป ว่างัน
บ่วงอ่ะ
อยู่หั่นล่ะ
ว่างันกำลังว่าสิซอยแล้ว เอ้ย
ฉันปิดที่ยังหมดแล้วแม่
มา ปีดขั้นสม
ปิดกัน
ขั้นสม
เขาเขา
โสม
ทรงเพิ่น
สิว่า ปิดร้านไทยเอกสารนี่จากบ่แบบนี้
ขั้นสมทรงลูกค้า
อ่าบ่ดอกบ่ปิดดอก เขาปิดสองทุ่ม
ว่าสิไปไทยเอกสาร
เขาปิดสองทุ่มเอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
อืม ตำหนิขมกำลังพอดีแซ่บ
อุ้ยเงินไหน
เรื่องอื่นเอาเอาไว้ที่หลังกินก่อนเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลัง
ความผักเขา
อืม
เอาให้เพิ่นกินแค่สองคน
หืม ลูกค้ามาอีกแล้ว
เออบ่เป็นหยังดอกลูกค้ากิตติมศักดิ์
บัส แค่อันนี้แขกแขกกิตติมศักดิ์
อืม
โอ้ยกายมาเห็นผักเขาเสย
ลาบปากเนาะ
เออ
บุญปากนี่ก็จะว่า
ผักแค่
อืม
ตะเบนซ่องตาเสยมาเลี้ยวบ่เห็นหงคักนี่
อยู่ตะเวนกำลังตกดินไม่ได้ซอง
อืม
เอาสร้อยไว้แล้วก็
ลอยเลือดลอยเลือดแซ่เบี้ย
เอา แซ่เพียแล้วไปใส่ตู้เย็นเนี่ย
เนี่ย
เข้ากันคัก อืม
ปัดโธ ลองมักเฮาเฮาก็ใส่ บวงอย่างเดียวตัว อ้าว มันสิไปค้นอยู่ไสมันสิซอกหาให้เห็นให้เบิ่ง
หอมแดง กินดีดี
อันใด
อืม อืมยังต้องซอยใส่
ฉันห่อนก็ห่อนฉันมาสิอาบน้ำก็ยัน ร้านปิดก่อน ยันร้านเอกสารปิดก่อนทีเนี้ย แล้วพ่อพาเขาเสยแวะอีกบัดนี้
ลาบปาก
ลาบปากมีเสย
ลาบปากได้กินลาบมั่วจ้ะ <laughs> แต่มันจะถึกสอบกันเด้อ
ห่วยอย่ามาท้องกันเด้อ มาพักกัน
อืม อืม เนี่ยปักใส่เขาเก็บปังหัน
อันคมพอดีเด้เขาว่า
งาน
ขมหลายก็ขมซ้ำนี่ขมหน่อยก็ขมซ้ำนี่ขมพอดีผักไส้นี่ จะกินได้ไหมหน่อยนึง
เนี่ยเนี่ย กินเพราะเป็นยาจักหน่อยนะ
เออพอเป็นยา ถามว่าพอเป็นยานั้นได้อยู่
เป็นว่ากินหน่อยเป็นยา
เออกินเป็นยา
เอาจักหน่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก
เอาตับฉันไปใส่เบิดตับเบิดได้นี่เนาะ
ตับหมดแล้ว
โอ้ หลวงพ่อเมียน
ตับ เป็นเนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆแล้วหมด
คุยหาบ่เห็นเว้ย
เฮ็ดก้อยตับให้ลูกค้าจานสุดท้ายก็เลย ได้แต่เนื้อ
ดีนะฉันมาทันฉันตายมาพอดี
แล้วเขาว่า
กำลังอียังไก่แล้ว
อืมยังอยู่ยังอยู่
หลายเยอะ
ซ้ำนี้พอดีแซ่บเนาะ บ่ขมแห้ง นี่ล่ะ
ฉันแซ่บตลอด
ขมเพียอย่างเดียว
บ่รู้ฉันแซ่บตลอด
อืม
ฉันหาผักแตงก่อนนะ
นี่มันแต่ยุ่งหนา
ได้แล้ว จอกหาจนพอละ มันจกหาอย่างเดียว โอ้ ซอยรอยเลือดต้นน่ะ
บ่ซอยอันนี้ลูกเต๋าร้อยเลือด
ลูกเต่าเลยเนาะอืม
ว่า
ลูกเต๋าร้อยเลือด
อืม เนื้อมันนุ่มนุ่ม
แม่นอยู่
โอ้
หยาหนุ่ม
แต่ส่วนนะ
มาบวงแหละมันก็คัก
โอ้มันค่อยสะใจ
อืม
เมื่อนี้ ข้อเดียวกันมา
โชคดียังคัก นะพ่อพาเขาละ ล้างมือนวลเลยละ
อืมจับดีป่ะ เนี่ยปักใส่ใส่ นะ
คนบำลำอ่ะ
สดเลือดไหมอืม อืม
ผมพอดีอ่ะ
อืม
ฉันสิเอาตอนนี้ฉันเห็น จ่องไว้เว้ยกินใจตาซ้ำซะ ห่วยนี่แค่นั้น
ส่วนเลย ส่วนข้ามยังไง
นี่ยังเดือนนี้
ส่วนเลยอืม
พูดเลย ห่วย
มื้อนี้เนี่ยประทับใจอย่างหนักเลยเพราะว่ามันนุ่ม
มาเจอแดกกระเสียบสุเทียล่ะ
เอาได้เล็กกินพ่อ
นะ
ซอยไปใส่ ตู้ไว้
เริ่มแล้วปะเนี่ย
เออใส่น้ำแข็งไว้
ให้มันกรอบอ่ะ
โอ้ยคัก แต่ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นกะ บ่ให้ถือน้ำแข็งหรอกว่าบ่ให้ใกล้ความเย็น อันนี้ยังแซ่บ คนรุ่นใหม่
สมัยก่อนเนาะ
ตะกี้มันมีน้ำแข็งเนาะ
<laughs> อืม
ว่าสมัยก่อนบ่มีดอกตู้หยอกตู้เย็นน่ะ
อืม
โอ้ยำเถือกข้าวคั่ว
เอาขัวหัวก็ขัว ขัวแล้วปั้นใส่ จานแรก ไปจะใส่มืออื่น ขัวมือตัวมือมันหอมดีเด้อ
แม่น
บ่คิดบ่ฝันว่าเจ้าสิย่างมาทางนี้
เอาก็จะสิมาถ่ายเอกสารเบิ่งเด้อ เขาจะปิด
ส่วนกัน ส่วนเลยส่วนเลย
เฝ้าส่วน
อย่าจำอย่าจำ อืม
เดี๋ยวสิบ่ทันร้านถ่ายเอกสาร โชคดี พ่อผักเขา ยู่
โอ้คักขนาด
อยู่หัวไว้ก็บ่ฟังอ่ะ พ่อผักเขาเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเลยมันได้คั้นส้มทุกมื้อ
วะ
คั้นส้มส่งลูกค้า แล้วก็มาแวะรถ
อยาก
อืม
ส้มตอนน่ะเหรอ
เอาแล้วเขาพ่อ
ยังอยู่
เขาเน้นตอน
เขาไม่ได้เน้นเขา
อ่าเขาเพาะเขาเขามาพ่อผักเขาเนาะ
อืม มีกำลังแล้วบัดนี้ มันกำลังห่อสมอยู่ว่าสั่นโอ้ใจตุบตุบตับตับอยู่
น้ำจุกหามาแจง
นี่แกงข้างหน้า
อืมเนาะ
อืม
เออ
นี่หอมส่วนเลย
นวลอย่างเดียวล่ะ
อืม ส่วน อ่าสูซ่า
เอ้า มันผู้ใดล่ะ มาเป็นจังเบิ่นคักแท้ อืม
โอ้ย
ผู้บ่าวแต่
อยากเป็นวัยรุ่นเนี่ยเนาะ
เออ ก็เดิดนะอันแรกนะ
อืม สูตรนี้แซ่บดีเลยเนาะ
นั่นเนาะ
อืม อืม ฟังทางนี้ ตัวเอา ส่วนเอา อืม
แซ่บตลอดนั่นละมายามใดก็ได้ บ้านบุญเนาะ
โอ้ แห้งท้องยาวอยู่แล้ว
แมวนิ้วเลยเจ๊
สอกแล้ว
ตักก็ยิงดังกว่านี้
มันหนังคนละทาง
เพราะนัดทางเดียวกันนะ สะลงไปนะคะ เริ่มเผ็ด
ลองถามใจกันพี่น้องเอ้ย อืมได้เลยได้ได้ได้
ถนัดปะ เออ ใครก็ท้องกัน
อืม เอาส่วนส่วน เขายังวะ
คนนึงกินข้าวคนนึงกินตอนเนาะ หัดกินนั่น อะไรวะ ผักไส้
แซ่บดีเลย
ปกติลวกเด้
แม่น โดนๆเขากิน
มันก็ม้วนไส้อืมม้วนไส้อันอย่างใหม่
โดนๆเขากิน อืม อยากแกงน้องไว้อยู่บ่
อยากอยู่ เฮ็ดเอาเองมันค่อยแซ่บ
โอ้ แซ่บคักแซ่บแน่ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดคือเฮ็ดแซ่บแต่ว่า
<laughs> ย่องเจ้าของด้วยเนาะแม่นเจ้าของเฮ็ดนะประมาณนั้น
ผู้ใดคือเฮ็ดแซ่บจ้ะ
อืม
อืม
แซ่บอยู่แล้ว
อืมเอาเลย
ยำหัวหอมลงไปในน้ำตาแตก
ปกติยายจุเล่าสิเน้นตับมื้อนี้ตับเหมือดก่อน
จับเบิดเออ
เฮ็ดให้ลูกค้าจานสุดท้ายเพิ่นกินก้อยตับ
ย่างไก่ไปเนาะเดี๋ยวเขามาเอ้า
ยังยังอยู่ร้านอยู่บ่
ยังอยู่ร้านอยู่ต้นนี่
เซ็กชั่นละติ
อืม
<laughs>
ล้างมือนวลเลยแล้ว
เพิ่นบอกว่าเห็นผ้าขาวให้แลนใส่อย่าขัดผ้าขาวบ่ซั่นมันสิบ่อิ่มเพิ่นว่า
อืมน่ะ เอิ้นกินแลนใส่เอิ้นใส่แลนหนีสุดจ้ะ เพิ่นว่าให้
อ่ะตัวนี้หมด
ลงสีเนาะเพิ่นสมเพิ่นเพิ่นว่าลงสีน่ะ ยังยังยัดทอง ยำยังเดี๋ยว
อืมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คู่หูมา
<laughs>
โอ้สุดยอดเลย ยายน้องซอยแซ่ใส่ขี้เพีย
ผมอำลำ
ลูกเต๋าไว้ท่า แช่เย็นไว้ท่าอีกต่างหาก ลาบปากแกจุเหล้ามา เรียบร้อยเลยมื้อนี้ เอาขอเสียสละให้เจ้าส่วนเลย เออ
เห็นไหม
จ้ะ
เสียสละเลย
อืม โดนๆเจ้าจงค่อยได้มา ส่วนเออนั่นละ
เขาเน้นตอนนะ เสียหิว
สองสาวนี่คือมาสีบรวม
โว้ย
ล้วนไปหนากัน
เก่งตับเออมีหมูกิน
เข้าพา
คู่หูมา ได้น้องเกียงตับ
เอา พี่โจกินในเบิร์ดนั่นน่ะเอาไอ้เบิร์ดนั่นน่ะเดี๋ยวผมไปรอ
อิ่มบ่ล่ะ
เจ็ดเจ็ดนี่จานนึงบ่
เยี่ยม
ฮะเหมือนแล้วเกี้ยงตับเลยยายน้องก็ขั้นสม สอยออกจากขั้นสม ร้อยหนึ่ง
นะ
เอาหมดเอาหมด
บเหลียหรอ
โอ้ กระเทียมใส่ อืม ของหมักแล้วเนาะ
หนักอยู่
ขนาดเนื้อยังนุ่มเนาะ
เอาให้มันเบิดน้ำมันนะ
ไอ้น้องว่าจะส่วนไหน เอ้า มันเหลืออยู่ตอนหนึ่งนี่เออส่วนหมดเอ้า เอาละ
เอาไว้เอาไว้ เออ มืดซ้ำเล่าเลย ตะเบียนน้อยบางไง
โดนโดนเนี่ยกินแต่แซ่บคักเลยนะเจ้าเนาะ
โดนโดนกินทีนึง ห้วยมันไปไสล่ะ ไปหาบ่พ่อ
ไปเอาเออนั่นน่ะ
ต้องเคลียร์ใส่ตัวนี้ ตอนสุดท้ายสองตอนตอนสามตอน
มันอยู่ใต้หญ้ามันอยู่ใต้หญ้า
แต่หญ้าอยู่ใส่เขาเรียกผัก
อย่าพัก อืม
ผักพืช
โอ้
จนจะไปถ่ายเอกสารมาติ
แมน
พอดีแหละ มื้อนี้ แซ่บคักคู่หูมา
อืม
มาพอพระเขา
เรามาพอดีเนาะ
จ้ะ นายฮ้อยเลยรอดโตไป กะคือเก่าเราจะฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮานำเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แซ่บบ่ยายจุ
แล้ว
<laughs> สำหรับมื้อนี้ก็โตกันนะจ้าสวัสดีจ้า